นี่แหละครับเปิดหกอีกแล้ว ลูกหลวงพ่อโบสถ์บน
ถ้าจะว่าไปแล้ว
เอาแล้วครับ โอ้โห นี่ครับ
ไม่ดี
ตัวสองตัวสามมา
ช่วยเหลือเขา
สุดยอดของประเทศแต่ละคนในวันนี้
หรือว่าคนนั้นคนนี้ก็ตามมีแต่
นี่นะครับ
ก็นี่
การแสดงบอก
เพราะฉะนั้นว่าความดีคุ้มครองคนดี
มันเกินร้อยครับ เอ็มร้อยก็สู้ไม่ได้
ความร้าย
บารมีหลวงปู่ทองดีครับ
คุ้มครองคนร้าย
หลวงพ่อสำริด
ในเมื่อคนนั้นทำไม่ดี
เอาแล้วยกแล้วครับโอ้
แต่ถ้าคนไหน
ใจเย็นๆครับมาแล้วเหยียบหัวตัวสามแล้วครับ
ทำความดีนี้ด้วยตรรกะ จัดหนัก
โอ้โหจับชู
ขอให้หาย เหมือนรอ
อีกตัวหนึ่ง
คนไหน
โอ้ย
คนเราทำให้ความไม่
เหยียบหัว
ศึกษา
ชูศอกปรบมือดังๆครับโอ้ นี่ครับค่อยๆลูกอย่ารีบ โอ้โห
นี่เราจึงเป็นที่มาของคำว่าคนดีจึงคุ้มครองคนดีพระคุ้มครอง
นี่นะครับ
บางคนห้อยพระเลือด
ใจเย็นๆครับถอดแบบนี้อันตรายครับนี่ครับโอ้โหแบกสองตัวอยู่ด้านบนด้วย
ก็อย่างไร
ผ่านไปได้ดีครับตัวสองตัวสามสุดยอดแล้วปรบมือเป็นกำลังใจครับแต่ละไม้ วันนี้วัดพญาสิริไอสวรรค์ครับบารมีของหลวงปู่ทองดี และหลวงพ่อสำริดครับ คัดสรรโดยทางด้าน เสียหมีครับเจ๊กบเรือนไทยพมัน